สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่กันที่บริเวณดอยผาฮี้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผมท่ามกลางแสงแดดในช่วงฤดูหนาวนะฮะช่วงที่เรามาเนี่ยมันเป็นต้นเดือนมกราคม 2564 วันนี้ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยให้มาเที่ยวชมดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ ก็คือดอกนางพญาเสือโคร่งดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่ เจอได้บ่อยในช่วงฤดูหนาวโดยเฉพาะบนยอดดอยสูงๆนะครับที่เชียงรายนี่ต้องบอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยเบ่งบานทั่วทั้งดอยเลยนะฮะแต่งแต้มดอยที่เป็นสีเขียวเนี่ยให้กลายเป็นสีชมพูดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกซากุระเมืองไทยเขาชอบเรียกอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวจะโน้มกิ่งมาให้ดู <laughs> ตอนนี้เนี่ย เราอยู่ในดงดอกนางพญาเสือโคร่งกันเลยทีเดียวนะฮะดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยเขาชอบเรียกกันว่าเป็นดอกซากุระเมืองไทย มีกลิ่นหอมมันอ่อน ชื่นใจหอมอ่อนๆไม่มากเท่าไหร่นะฮะเสียงผึ้งอบอวลไปทั่วทั้งต้นดอกนางพญาเสือโคร่งเลยมันไม่ได้เขาเรียกว่ามันต้องปลูกบนที่สูงดอกไม้พวกนี้ต้องประมาณ 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลดอกถึงจะสวยแล้วก็งามนะฮะแล้วเห็นได้เฉพาะในช่วงฤดูหนาว <laughs> นะฮะเจอเขาได้เฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะครับเราก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเพื่อมาถ่ายภาพแล้วก็มาเชิญชวนทุกท่านให้มาเที่ยวชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่ตอนนี้กำลังเบ่งบานทั่วทั้งดอยเลยแต่งแต้มดอยให้เป็นสีชมพูที่จังหวัดเชียงรายในช่วงเดือนมกราแล้วก็กุมภาพันธ์ดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าดอกชมพูภูพิง ก็จะเริ่มเบ่งบานกันให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นบนยอดดอยผาฮี้ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับดอยปางขอนอำเภอเมืองดอยช้างดอยวาวีดอยแม่สลองทางฝั่งติดกับสปป.ลาวก็จะมีภูชี้ฟ้าภูผาตั้งนะครับที่เริ่มเบ่งบานสีชมพูทั่วทั้งดอยเลยแหละนะฮะและอีกหลายจังหวัดในทั่วเขตภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านเชียงใหม่หรือแม้แต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะลักษณะของดอกนางพญาเสือโคร่งก็คือกีบดอกสีขาวอมชมพูด้านในก็สีชมพูเข้มเลยทีเดียวนะครับสีขาวชมพูก็ให้ความรู้สึกถึงความรักความโรแมนติกนะครับขาวชมพูก็จะเป็นความรักแห่งความบริสุทธิ์ความรักแห่งการให้รักแห่งการแบ่งปันความรักที่ไม่ครอบครองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครครอบครองความรักได้หรอกเนาะหากเรามีความรักก็ต้องแสดงออกมาแล้วก็ควรแสดงออกมานะครับผ่านการกระทำแล้วก็คำพูดไม่ควรเก็บงำความรักไว้เหมือนดอกไม้ที่พากันเบ่งบานไม่เก็บความสวยงามไว้นั่นเองนะครับ ดอกนางพญาเสือโคร่งยังให้ข้อคิดคำคมกับเราด้วยนะฮะเป็นปรัชญาชีวิตที่ได้จากดอกไม้ที่บอกกับเราว่าถ้าเราอยากเห็นความงามความสวยก็จงออกไปหา ไปพบบนที่ต่างๆบนที่สูงนะครับและดอกไม้ทุกชนิดเนี่ยก็จะมีวันเวลาเบ่งบานไม่เหมือนกันในแต่ละฤดูบางดอกใช้เวลานานนะฮะหลายปีกว่าจะได้เห็นบางดอกเห็นปีละ1ครั้งบางดอก1เดือนก็ได้เห็นแล้วส่วนดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยหลังจากปลูก 3-5 ปีแล้วเนี่ยแต่ละปีก็จะได้เห็นดอกในช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะฮะเหมือนกับความสำเร็จของคนเรานั่นแหละนะฮะต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ละคนก็จะมีช่วงจังหวะเวลาชีวิตไม่เหมือนกันบางคนลงมือทำอะไรบางอย่างหลายเดือนหลายปีกว่าจะสำเร็จส่วนบางคนก็แป๊บเดียวเดือนเดียวก็บานเป็นความสำเร็จเป็นผลผลิตให้ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะครับเพราะว่าสวยแล้วก็ชื่นชมความงามกับดอกนางพญาเสือโคร่งนะฮะรู้สึกรักเขามากเลยเพราะ ความสีชมพูของเขาเนี่ยมันทำให้น่ากิน <laughs> น่ากินมากเลยนะฮะความรักความน่ากินความสดใสแล้วก็ส่งผ่านมายังมนุษย์อย่างพวกเราให้ได้ชื่นชมอภิรมย์กับโลกใบนี้ที่ธรรมชาติได้แต่งแต้มให้หลากหลายสีสันนะครับ ครับหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราไปเที่ยวดอยผาฮีแล้วก็ไปถ่ายรูปดอกนางพญาเสือโคร่งกันมาระหว่างทางแล้วก็กำลังเบ่งบานนะครับ สำหรับผมผมคิดว่าน่าอีกสักประมาณ 3-4 วันน่าจะบานสวยกว่านี้อีกเพราะบางส่วนก็ยังตูมอยู่ แต่เราก็ได้ภาพสวยๆมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับทริปการขึ้นดอยมาถ่ายภาพดอกนางพญาเสือโคร่งนะฮะ ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มกันที่ร้านเบียร์เฮาส์คาเฟ่นะครับนี่ ที่ดอยผาหมีนั่นเป็นทางขึ้นเมื่อเช้านี้ขับรถผ่าน <laughs> แต่ว่าไม่ได้แวะเพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปดอกไม้กันก่อนนะครับจริงๆแล้วดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ย ใครถ่ายรูปก็สวยนะเพราะว่ามันเป็นดอกสีชมพูใช้มือถือถ่ายก็สวย มือสมัครเล่นเนี่ยอยากจะถ่ายรูปสวยๆเนี่ยให้มาถ่ายดอกนางพญาเสือโคร่งเลยนะเพราะว่าถ่ายรูปสวยมาก แล้วคนยังไม่เยอะคนยังไม่แบบมันไม่เป็นแบบทั้งดอยมันไม่แบบอันนี้มันต้องหาจุดแต่ละจุดที่สวยๆที่เหมาะกับเราที่มาถ่ายรูปนะฮะ เราสั่งอาหารไปแล้วแล้วก็ ดื่มเครื่องดื่มกันที่ร้านเบียร์ มาแล้วเครื่องดื่ม ขอบคุณครับอันนี้เป็นไข่เจียวกุ้ยช่ายเนาะ แล้วก็ชานะ มากินข้าวกันวันนี้นะฮะร้านนี้วิวเขาโอเคอยู่นะพอๆกับสวนคุณปู่เลย นะฮะมันจะเห็นดอยสูงๆขึ้นมาดอยหนึ่งอะ <laughs> นะฮะก็จะเห็นวิวแม่สายอยู่ แล้วก็จัดร้านได้โอเคอยู่มีที่นั่งแบบ ดูหรูหราอยู่มีแบบเป็นที่นั่งเขาจะเป็นคล้ายๆโฟมอะนั่งได้ นะครับ มากินข้าวไข่เจียวกัน อ๋อเป็นรูปหมีเดี๋ยวให้ดูไอ้ข้าวเขา <laughs> จะเป็นรูปหมี BEAR นะฮะแบร์อ่านว่าแบร์ก็คือหมีนั่นแหละนะฮะ ครับ มาข้าวไข่เจียว <laughs> น้องลำ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะฮะ ตรงระเบียงเนี่ยที่เรานั่งอยู่มันจะเป็นระเบียง แล้วก็นั่งห้อยขากัน มองออกไปเนี่ยจะเป็นวิวเวิ้งขนาดใหญ่ แล้วก็สวนลิ้นจี่ของชาวบ้านนะครับ วันนี้เราสั่งชาไป พอได้แดดเนี่ยก็จะรู้สึกอุ่นหน่อย อุ่นไอแดดหน่อยนะ แล้วก็เล่นมือถือเช็คอิน แล้วก็กินข้าว แล้วก็เครื่องดื่มสุดโปรด ไม่ได้สั่งกาแฟเพราะว่า เรากินมาแล้วนะครับ ตอนที่ไปผาฮีเนี่ยเจอร้านเปิดใหม่เยอะมาก เดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะขึ้นไปรีวิวร้านกาแฟต่างๆอยู่เหมือนกัน แต่นี่คือแค่แวะมาแล้วก็มันเที่ยงพอดี ก็เลยแวะกินข้าวกันก่อนนะ ก่อนที่จะลงไปบ้านเรานู่น สุดลูกหูลูกตา เขาจัดร้านได้โอเคนะ น่านั่งมาก คล้ายๆ co-working space คือมีที่นั่งชิลๆเล่นมือถือ พักผ่อนเมาท์มอย <laughs> อะไรเงี้ย แล้วก็เปิดดนตรีคอเบาๆ นะ ชื่อว่าร้านเบียร์ B E A R Bear หรือเบียร์นะ <laughs> แบร์แปลว่าหมีนะฮะ ร้านหมีที่ดอยผาหมีนะครับ ก่อนจะถึงสวนคุณปู่ คนจะชอบไปสวนคุณปู่กันว่าวิวดี อันนี้ก็ไม่แพ้กันก็วิวใช้ได้เหมือนกัน นี่ไงร้านแบร์ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงจากดอยกันแล้วนะฮะ ถ้ามีโอกาสมาดอยผาหมีแล้วก็ดอยผาฮี้ช่วงนี้หน้าหนาวนี่รับรองสวย มีดอกไม้สีชมพู มีร้านคาเฟ่ ร้านอาหารเยอะแยะเลยหลายทางให้เราเลือกแวะเพื่อจะเติมพลังงานแล้วก็ดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟของที่นี่นะฮะ เราได้เห็นชาวบ้านกำลังเก็บเม็ดกาแฟกันด้วยช่วงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่อยากจะภูมิใจมากเลย วิวมันสวยเห็นไหม สวยมากอ่ะ เนี่ย ครับบรรยากาศสุดแสนจะอบอุ่นนะฮะ เพราะเรานั่งอยู่กลางแดด <laughs> แต่จริงๆนั่งในเนี่ยหนาวนะ แต่พอเรานั่งกลางแดดเนี่ยจะอบอุ่นนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันนะครับผม วันนี้ลาทุกท่านแล้ว สวัสดีครับ